สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีเวอร์สุขูสุขคนฟังไทยฟังล่าหรือบ้านในประเทศพี่น้องหรือบ้านต่างประเทศพี่น้องสวัสดีย่ำสาวลงมามุ่นอีกคือเก่าพี่น้องมื้อวันที่อ0ซสี่พี่น้องพอ65หหาพี่น้องพอกับเบาวมุ่นคนอีสานแ้่พี่น้องมื้อนี้สิมา กินเข้าเ้าน้ำกันเล้อพี่น้องเหมือนนี้สิมีอ๋อเล่หนูอ๋อพี่น้องอ๋อปลาดุคอปลาคอเฮานี่เราพี่น้องกินตแต่เ้าน่พี่นอ้องเพราะว่าก็สิกินแตเ่เ้านั้นคืออยากพี่น้องมาพิ่อพี่น้องกินเข้าน้ำกันกับอ๋อปลาอืมแยพี่น้องแบฉพบาพยบ ว่ไปดูกคอกพ้อน้องนี่นี่นะอืม้กอนน้ำน่นกบานมุ่นคนอีสานผ้าม้วนพี่นอ้องน้ำม้วนมคืนนี่เราพี่น,อน้องก,กัเอาตกมา กระกายกืแน่พี่น้องกับจิบหาดูเห็นส,สนนอบเป็นยมากมากพี่น้องมากอับพี่น้องแจบ์ขอ,อเป็นวปความคุ้มปบาคนหน่อย เก็เนี่กระตอกอยู่พี่น้องนี่ยอ๋อปลาพี่นอ้องอ๋อปลาอ๋อปลาสิวสมกับประคอรอืมแบบเยอะหลายพี่น้อง quay đây lại vì nó chậm ở đây lại con những giờ mỗi giờ ừm, Hey, hlorn, nong, cái tay... bậc thịt nó nóng lắm, cái chai Bánh phía มาลงมาปุา่นมาตัวกมองพี่น้องเอิ่มเขากินข,าข้าวกันมาเด้อกินข้าวน้ำกำนี่ยพี่น้องอืมอืมข้าวเทียนบอว่าเพิ่นถามมาลาบอ๋อปลาซิ้วอ๋อปลาซิวพันถามมาลาบเทียนบอว่าป,าปลาซิ้วพี่น้องนี่ ถูกข,ขนาดบ้าไหนก่อ phải biết không? Xe hợp, ngon Mở đưa Cái <the outro> <coughs> กินผู้เดียวร้องมึงเอ้เก็พี่น้องขำกันนี่พี่น้องก็ซี่หวพี่น้องแล้วก็ปลาคอหน่อยน้ำกันอืมกินยมม่้งพี่น้อง กินได้เจ้าเนี่ยอาทิมากินอยู่มู่อนนี่เราเพรองกันนี่เวลาอืม ạ Mình chỉ cần chẳng mà vô đồn một mình học hầu sư không phải nghe hầm เบซีขอมาเบิงกิปม้งบบาวมุ่นมันเขาให้ความทุกความเจริญดน้อเครื่อแนวพี่นอง ยิมแบบพี่น,น้องยิมนี่ก็ไม่จำนี่แต่พี่น้องในเครื่องรถใส่รสแจ้รสทับตะใคร่รสติดตามหรือว่าเอามุนน้ำในเรือ่องพีนนาา่น้องเบ้ามุนคนดีสารผ้ามวนพี่น้อง ว่อยกันนี้พี่หนาพี่น้องอัปเดตเห้เบื้องพี่น้องยกขี้หมันเื่อมั่นเคลือแก่คำว่าให้ลูกแพ้ก็ลริ่มใจสูงอย่างน้ำใหม่แล้วพี่น้องสวัสดีครับ